ไม่ได้รักกันแล้วแต่ก็ยังไม่อยากเลิกกันใช่คู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยทาร่าเข้าใจดีเลยนะคะ เพราะทาร่าเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน คือเราก็แต่งงานกันมานานอ่ะ เจ็ดแปด ปี แล้วเราก็คบกันตั้งแต่มหาลัย คือความรักแบบ puppy love หวานชื่นเนี่ยมันหายไปตั้งนานแล้ว แต่ที่เรายังอยู่ด้วยกันตอนนั้นอ่ะมันคือ safe zone มันคือความเป็นเพื่อน ความสบายใจเป็นความปลอดภัยแบบที่เฮ้ยมีเขาอยู่ข้างกาย อย่างน้อยเราก็รู้ว่าชีวิตนี้มันไม่แย่ไปกว่านี้แล้วอะหรือเกิดเราเลิกกันไป เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาใหม่ได้แบบไหน เราก็ยังคบกันต่อไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของเราทั้งคู่นี่แหละ โดยที่เราแบบไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วอะแล้วตอนนั้นทาร่าก็คิดเอาเองว่าเออทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละคบกันไปนานๆมันก็คงไม่มีใครหวานชื่น เหมือนตอนคบกันแรกๆได้หรอกโอ้โหอีพวกข้าวใหม่ปลามันโปรโมชั่นวันมันก็ต้องหมด แล้วทาร่าก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่ใน safe zone แบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันไปอย่างเงี้ยเจ็ดปี จนวันหนึ่งบังเอิญไปเข้าเวิร์กช็อปของ Sarah Proud มันมันชื่อ twenty-one Day Manifesting Challenge คืออันเนี้ยมันเป็นแบบฝึกหัดฝึก manifestation เนาะคือการใช้กฎแรงดึงดูดสร้างชีวิตในฝันว่าเราอยากได้อยากมีอยากเป็นแบบไหนให้เราดึงดูดมันขึ้นมาให้เราสร้างมันขึ้นมาภายใน ยี่สิบเอ็ด วันเชื่อไหมประมาณกลางๆเวิร์กช็อปทาร่าแบบ breakthrough มากเลยแบบอยู่ดีๆก็แบบ เฮ้ย ทาร่าได้คลิกอะไรบางอย่างเรียนรู้อะไรบางอย่าง หลังจากนั้นอะความสัมพันธ์ทาร่าเปลี่ยนไปทาร่ารู้สึกว่าเฮ้ยแต่งงานกันมาสิบสองปีแล้วเรายังรักกันเหมือนวันแรกเรากลับไปมี puppy love ได้ทุกวันน่ะเชื่อไหมว่าทุกวันนี้ทาร่าลูกสองลูกคนโตอายุสิบเอ็ดขวบแล้วนะแต่เวลาเห็นหน้าสามีเราแบบมีความคลั่งรักมากเรากลับไปคลั่งรักเหมือนวันแรกที่เราเจอกันได้อะทาร่าเรียนรู้ว่าเฮ้ย อีโปรมันไม่หมดนี่หว่า แล้วคนคบกันไปนานๆเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหลือแต่มิตรภาพเหลือแต่ความเป็นเพื่อนอย่างเดียวเท่านั้นเขายังสามารถคงความรักยังสามารถรักกันเหมือนวันแรกได้ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเราแล้วมันทำให้เราแบบ เข้าไปอยู่โลกอีกใบหนึ่งทำให้เรามีความสุขมากทาร่าเลยอยากแชร์เรื่องนี้กับเพื่อนๆมากนะคะสำหรับใครที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ในแบบ งั้นๆอ่ะคบคบกันไปไม่รักไม่เลิกเป็น safe zone friend zone ของกันและกัน แล้วอยากที่จะกลับไปรักกันเหมือนเดิม อยากกลับไป puppy love อีกครั้ง อยากกลับไปคลั่งรักกับแฟนคนเดิมนะคะทาร่าจัดเวิร์กช็อปฟรี สี่สิบ นาทีนะคะ ในหัวข้อความรัก หนึ่งศูนย์หนึ่ง จุดเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ในฝันนะคะสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แล้วอยากรู้อยากเข้าใจความรักมากขึ้นนะคะ สามารถ add ทาร่ามาได้ที่ ไลน์ แอท Tara Thow แล้วเจอกันค่ะ